เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม eFootball pes สองพันยี่สิบ นะครับ ในซีรีส์เมืองทองของเรานะครับ ก็ใกล้ๆท้ายๆฤดูกาลนี้แล้วนะครับ ใกล้จะจบฤดูกาลแล้ว สำหรับคลิปนี้นะครับ เกมสำคัญของเรา สอง เกมก็คือเกมชิง เอ เอฟ ซี Champions League นะครับ เจอกับทีมอัลนัสครับ จากซาอุครับ ซาอุดิอาระเบียนั่นเองครับ ก็คลิปที่แล้วเราได้แชมป์ช้าง เอฟ เอ คัพมาแล้วใช่ไหมแฟนคลับ follower ของเราก็เพิ่มเป็น เจ็ดหมื่น คนแล้วครับ แต่ว่าตารางคะแนนของไทยลีก เราตกมาอยู่อันดับสองครับ ตามหลังท่าเรืออยู่ แต่ว่าจริงๆแล้วแต้มเท่ากันครับ แต่ว่าลูกได้เสียของเราน้อยกว่าท่าเรือ แล้วที่จับที่เจ๋งกว่านั้นใช้คำว่าจับ <laughs> เด็กๆไม่ทันแน่นอนเลย ที่เจ๋งกว่านั้นคือ อ่าเราจะเจอกับท่าเรือเนี่ยในเกมสุดท้ายของ โตโยต้าไทยลีกในฤดูกาลนี้ด้วยครับ ชิงแชมป์กันนัดสุดท้ายกันเลยทีเดียวครับว่าถ้าเราชนะไปได้เรื่อยๆนะ ก็คือคลิปนี้มันจะมีเกมที่ต้องเจอกับ True Bangkok ด้วยคั่นกลางระหว่างนัดชิงของ เอ เอฟ ซี Champions League นะครับ ก็เดี๋ยวก่อนหน้านั้นครับ เราไปดูนัดชิงของ เอ เอฟ ซี Champions League ก่อนครับ นัดแรกเนี่ยเราจะบุกไปเยือนซาอุครับ บุกไปเยือนอัลนัสจากที่ซาอุนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันครับ ตัวผู้เล่นที่พร้อมจะลงสนามในวันนี้ของเมืองทองครับ ก็จัดชุดใหญ่เต็มสูบเหมือนกันครับ แต่ว่าหน้าเป้าวันนี้เป็นเดเลนะครับ พักเด็กๆไว้ก่อนครับ นัดสำคัญครับ ก็ต้องเอาตัวแบบหนักๆโหดๆครับ ด้านกลางมีปรับเปลี่ยนนิดหน่อยครับ มีอีโฮยืนกับชาปุยแล้วก็สารัตอยู่เย็นครับ สารัตนี่ก็เจ็บไปนานเลยครับ นัดที่แล้วกลับมาแบบท้ายๆเกมในเกม ช้าง เอฟ เอ ครับนั่นเองครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะทำได้ดีแค่ไหนกับการบุกไปเยือนอัลนัสจากซาอุดิอาระเบียครับ มาแล้วครับ นี่คือบุกไปเยือน
Hello, good evening, everyone.
อัลนัสจากซาอุนะครับแฟนๆเขาก็แน่นขนาดเหมือนกันครับ
This is it. Gods for the spite to be here from across this vast region.
น่าจะเป็นสีเหลือง น้ำเงินครับโอ้โห แล้วดูถ้วย
We are down to the last two.
เอ เอฟ ซี Champions League ครับ โอ้ โห
This is Asia's outstanding fixture in club football, and truly a special evening.
จับใจ จริงๆเลยพ่อเอ้ย สวยงามครับสวยงาม สวยงาม โคตรเหมือนของจริงเลยครับ
Competition relatively new in the grand scheme of world football history.
แล้ว บรรยากาศแม่ง โอ้โหคือใจ ผมเต้นตุบๆเหมือนกันนะ <laughs> ทำผลงานได้ดีแค่ไหนครับ
Scale
แชมป์มันต้องเป็นของเราครับ
up there now and established as being amongst
สุดๆจริงๆเลย พ่อเอ้ย
the very best
ธีรศิลป์แดงดา ครับกัปตันมุ้ย
anywhere in the world.
นำเดินลูกทีมอะไรเนี่ย เดินนำลูกทีมลงสู่สนามครับ
We have in front of us this gloriously imposing arena,
ดูกันไปยาวๆครับบรรยากาศของนัดชิงครับ ลุ้นหน่อยครับ เก็บใจหน่อย
so
เก็บใจหน่อย
picture perfect for a game of this nature.
เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ชูไม้ชูมือเหมือนเดิมครับ ใส่สะดือเด้งมาเด้งไป แฟนๆเขาก็ เอ๊ะ เหมือนสนามบ้านเราเหมือนกัน <laughs> สงสัยใช้สนามเดียวกัน <laughs> เอานาสนี่ก็เป็นยอดทีมจากซาอุเหมือนกันนะ โอ้โหแต่ถ้วย เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกเนี่ยเดี๋ยวโตโยต้าไทยลีกก็มีรับถ้วยแบบนี้เหมือนกันครับถ้าเราได้แชมป์นะเจอกับท่าเรือนัดสุดท้ายซะด้วยครับน่าจะเป็นคลิปหน้าครับคลิปนี้นี่
Year of steady progress for football
โอ้โหคลิปหน้าก็จะจบฤดูกาลแล้วเหรอวะเนี่ย
Yeah, I think this competition doesn't receive the esteem that its European
ลุ้นๆครับลุ้นลุ้น ลุ้น ตอนนี้ได้ แชมป์มาครองในมือก็คือ
South American
ช้าง เอ เอฟ เอ คัพและหนึ่งถ้วยนะ
While football has made big strides in
วันนี้จะได้รู้กัน ว่าเราจะได้ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีกหนึ่งถ้วยหรือเปล่าครับ
there's still quite a, a lot of work to be done.
นัดแรกนัดมาเยือนก็ต้องทำ
I'm looking forward to a, a glimpse of recent progression in this final, Asia's chance to
ผลงานให้ดีครับ เมืองทองก็จัด มา เป็น สี่ สาม สามเองครับ
promote itself and its football.
ทางซ้ายหน้าคันแดนหน้านี่เป็นธีรศิลป์ครับทางขวาก็เป็นศิวกรเตียตระกูลครับหน้าเป้าเป็นเดเลครับฝั่งของเมืองทอง ผู้รักษาประตูนี้เป็นประสิทธิ์พดุงโชคครับ รับหน้าที่เป็นนายทวาร มา เกมพร้อมครับเจ้าบ้านเคลียร์ก่อน
Which, which obviously we want for this showpiece.
มาดวลกับธีราธรครับยังไงทางซ้ายยังลากอยู่แต่ว่าธีราธรเร็วกว่าครับตัดมาได้
Giuliano.
อ้าวจ่ายพลาดตายห่าแล้ว จ่ายเข้ากลางไปจะพลิกครับพลิกแล้วยิงยิงแล้วโอ้โห จังหวะแรกของอัลนาสครับ
And that's exactly the type of reflection we want to see regarding team there.
ขึ้น มาทางด้านซ้ายครับ เป็นการจ่ายพลาดของผมเองครับอืม โดนตัดง่ายๆเลย
It's a pity it didn't cause the better goals.
จ่ายแบบประมาทครับเข้าซ้ายพลิกเข้าซ้ายแล้วยิงครับแต่ว่ามันไม่ตรงกรอบครับโค้งไม่พอนี่ครับแต่ว่าในทักทายก่อนครับเจ้าบ้าน ตอกโซนมาลูกนี้อันตรายเหมือนกัน ยังไงแต่ว่าเพื่อนอยู่ทางซ้ายยิงเองโอ้โห กองหน้าเขาโหดจริงครับคือหันซ้ายหันขวาแล้วแบบช้าเพื่อนมา
Oh, that's a sparkling save.
ช้า ไม่กล้าจ่ายก็ยิงเองครับ
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
อย่างน้อยก็ได้จบครับทำได้ดี
Still very much in a phase of, of testing the waters and,
มาที่เดเล เดเลรอรอรอ บังรอบังรอเข้าซ้ายเหมือนกันซ้ายแล้วยิงเหมือนกันโอ้โหได้ได้ทักทายเหมือนกันนะทำไมล่ะ
and sizing each other up.
คือแน่นไปหมดเหมือนกันครับพอพลิกเข้าซ้ายมาแล้วแบบได้
Well, almost put aside ahead with a, a pretty fierce attempt.
ลุ้นครับก็ยิงเอง เลยครับ
He really spanked that.
โอ้ดูครับเดเลความแข็งแกร่งครับแต่ว่าโอ้ลูกนี้ไม่ตรงกว่าครับแต่ก็ได้ลุ้นครับศิวกรมาที่อีโฮครับศิวกรอีกทีหนึ่งศิวกรบังอยู่ครับบังรอรอโดเติมแต่ว่าโดโดไม่ไป โดโดไม่
Good work on the right flank.
ไปศิวกรไปเองก็ได้ครับ
Now, what's next?
ไม่รู้จะทำไงครับม้วนม้วนคืน
That is terrific skill.
มา มาที่อีโฮต่อ ชาปุย เข้าซ้ายซ้ายของชาปุยได้โอ้โหได้สองนอกกรอบครับบอลยังเป็นของเมืองทองตัดสินใจมาธีราธร เข้ากลางไปก่อนครับอีโฮขวาขวาของอีโฮโอ้โหลูกนี้ไม่ตรงกรอบเลยครับ <laughs> โอ้ผู้รักษาประตูเขาโวยครับ หมดเวลาครึ่งแรกครับเสมอกันอยู่ ศูนย์ศูนย์ ครับมีแค่ลูกหวาดเสียวที่ยิงไม่ค่อยตรงกรอบกัน ยังไงครับมีเพื่อนมาช่วย แล้วกระทันอีกทีครับชาปุยยังไม่ได้แล้วเปิดเข้ากลางมาเปิดเข้ากลางโดนสกัดออก แล้วยิงสวนอีกทีบอลชันแลบครับออกหลัง
Hit it first time. Yeah, quick thinking and the right choice for me, but that was difficult to get right.
เอา เรื่องเหมือนกันครับเอานัส ขึ้นมาทางด้าน ซ้ายครับแต่ว่าเจอฝั่งซ้ายของเราฝั่งขวาแบ็คขวาของเราเนี่ยลุมแย่งกันครับแล้วก็ได้ยิงลูกนี้ก็ออกหลังไปครับแต่ก็ยังอันตรายครับเป็นลูกเตะมุมของอัลนัสมาที่อีโฮอีกทีครับข้างในมีเดเลธีรศิลป์ธีรศิลป์ได้ธีรศิลป์ได้ได้แล้วยิงเรียบร้อยครับธีรศิลป์แดงดาโอ้หนึ่งศูนย์ครับทีมเยือนออกนำก่อนครับ
Goal!
จากกัปตันมุ้ยของเราอีกแล้วครับขาดไม่ได้จริงๆครับ
Oh, what a cracking goal, but
แดงดาคน
a cracking touch as well.
นี้ครับ
That's what made it for me.
อยู่ถูกที่ถูกเวลาจ
That's brilliant play all around.
ริงๆครับเป็นทีมจากประเทศไทยครับบุกมานำเอานะจากซาอุก่อนครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับทีมเยือน ดูการเข้าทำลูกนี้ครับก็คลุกคลักเหมือนกันแต่ว่าได้ประตูครับเดเลเห็นธีรศิลป์ครับแล้วจ่ายมาธีรศิลป์ยิงโอ้ผู้รักษาประตูเขาไม่ทันระวังครับ เหมือนจะขยับไปทางด้านซ้ายครับแต่ว่าขยับกลับมาก็ผิดจังหวะไปแล้วครับ ดูธีรศิลป์ครับตบกลับเข้าขวาแล้วยิงครับอือหือ ออกนำก่อนแล้วครับเมืองทองแบบนี้ก็โอ้ได้ประตูทีมเยือนครับเก็บใส่กระเป๋าแล้วครับ ออกไปทางด้านขวาครับเอานัส
Giuliano.
โดนธีราธรแย่งโอ้โหแต่ว่าความแข็งแกร่งเขายังเยอะกว่าธีราธร ครับแล้วดวลกับสารัต
On the right now, what's on?
กระชากอย่างนี้ก็ไม่ผ่านครับสารัตฉลาดกว่ายกมาที่ธีราธร ได้ครับ
Keep calm and carry on.
มาโอ้โหพลาด
That's the job in a nutshell now.
พลาดแต่ว่าจะทำได้หรือเปล่ายิงติดครับธีราธรยังมาแก้คืนไป เมืองทองเปลี่ยนสามคนเลยครับแดนหน้าศิวกรเตตะกูลเนี่ยหมดแล้วครับก็เปลี่ยนเอาอดิศักดิ์ไกรสอนลงมาแทนครับ แบ็คขวาก็เป็นสุพรปิณกตโพครับแล้วก็ตรงกลางมีสนุการถิ่นจอมครับ ทุ่มมาที่สุพรซับเอ่อมาที่ชับปุยครับเปิดเข้ากลางมาแล้วได้มง มัวแต่คุยครับมงพลาดไปเลยครับ
I have to commend the wing play, but
โอ้โหเปิดสวยมากครับชับปุยลูกนี้แต่ว่าคนมงเนี่ย
I have to condemn the defending. They've got to stop the press.
ดันมงพลาดไปเองครับ อดิศักดิ์ไกรสอนครับเพิ่งลงมาด้วยกันนั่นเองครับอ๋อไม่ใช่คนเปิดเป็นชับปุยภาคมวยอะ <laughs> หมดเวลาครับเป็น นั้นว่าเมืองทองบุกมาเก็บชัยชนะแล้วก็เก็บประตูทีมเยือนได้หนึ่งศูนย์
Referee looks at his watch and blows his whistle. Wellington United
จากธีรศิลป์แดงดาคนนี้ครับ
saw are big favourites now to advance.
ถือว่า
Yeah, it was never a match that was going to be at all away, Peter.
ทำได้ ดีครับเป็นนิมิต หมายที่ดีมาก ครับเอานาสนี่แบบ
But I felt the team did a lot right, especially.
เซ็งทั้งทีมครับ เป็นนัดชิงซะด้วยครับ ก่อนจะไปดูนัดชิง เอ เอฟ ซี Champions League เลกที่สองครับก็ต้องคั่นกลางด้วยเกม Toyota Thai League ครับเจอกับ True Bangkok United ครับที่นัดที่แล้วคลิปที่แล้วเราเพิ่งชนะเข้ามาในเกมช้าง เอฟ เอ Cup ครับแต่ก็หืดขึ้นคอเหมือนกันครับวันนี้ต้องเล่นในเกมเอ่อ Toyota Thai League ครับบุกไปเยือนก่อนครับแล้วก็ต้องชนะด้วยครับเพื่อ กลับมาการันตีในการลุ้นแชมป์ครับอย่างน้อยก็ต้องเจอท่าเรือในนัดสุดท้ายครับส่วนรายชื่อผู้เล่นก็ตามนั้นเลยครับตามที่เห็นมาจัดชุดค่อนข้างจะใหญ่เหมือนกันแต่ว่าผู้รักษาประตูวันนี้เปลี่ยนเป็นนางวันลำครับไปดูกันในเกมนัดเยือนครับ โอ้โหทำไมแฟนแบงคอกมันหลงเหลงอย่างนั้น <laughs> โอ้
So, skies, almost no wind, beautiful sunshine.
แต่จริงๆก็เยอะนะแต่ว่ากลายเป็นว่าฝั่งของดูทีมเยือนอย่างเมืองทองครับข้างหลังประตูนู่นนะครับโอ้โหหนาตาเหมือน
These are
กันครับ
Backdrop here, picturesque.
รวมๆแล้วนี่แทบจะครึ่งหนึ่งของทีม
One of the best days
กองเชียร์เจ้าบ้านนะครับเนี่ยฝั่งของทีมเยือนครับนี่คือฝั่งของเจ้าบ้านครับ
to a really jovial, happy mood in the stands,
คือ สนามเขาก็ค่อนข้างใหญ่ครับ แต่ว่าอีก ฝั่งหนึ่งเนี่ย
helping to raise the level of sound by
ไม่เต็มครับ
more than a few decibels.
โอ้แต่ว่า เหมือนจะรีบ ครับเกมจะรีบครับมาพร้อมเตะเลยครับไม่ต้องพูดเยอะครับมาเขี่ยกลางก่อนครับเจ้าบ้าน
Shirt sleeve
มาที่ธีราธรครับ
And not every player reacts well to it, so
ปรเมศวันนี้ได้ลงเป็น
I think they'll be praying they can stick together here and at least produce a solid opening to this game.
ทางด้าน ซ้ายครับแดน หน้าเหมือนกัน เข้าซ้าย แล้วจะยก ยกเข้ากลางมาได้มงลูกนี้โอ้ DualShock แบตเตอรี่ low ครับ
Here's it forward.
เดเลครับโอ้ปรเมศเปิดสวย
To delivery.
แล้วครับ
Well, I have to commend the wing play, but I have to condemn the defending.
แต่ ว่า เดเลดันหม่งไม่เข้า ครับ
They've got to stop the cross.
หม่งได้เต็มหัวมากครับไมเคิลฟาเคสการ์ดก็ยังเหนียวอยู่ดีครับ โอ้แต่ว่าเดี๋ยวเตะมุมก่อนครับเดี๋ยวค่อยเสียบชาร์จแบตครับ <laughs> อะไรครับเนี่ย คนรับสันประธานเปิดเป็นธีราธรบุญมาทันครับวันนี้ เท้าซ้ายของธีราธรครับ เปิดเข้าตรงกลางไปตรงกลางหูแต่
Gets good distance on it.
ว่า กระโดดวอลเล่แบบนี้ก็ไม่ได้กินครับ รอปรเมศหลุดครับปรเมศหลุดแล้วครับ
Helps available out wide.
ความเร็วได้อยู่เก็บบอลได้จ่ายกลับมาที่บูโน่กัลโลยกด้วยซ้ายเข้ากลางมาแต่ว่ายังเก็บได้ครับธีราธร เพื่อนขอจ่ายมาที่ เดเลเข้าขวาขวาแล้วยิงเรียบร้อยครับ
Goes for goal!
หนึ่งศูนย์
And he's done it!
ครับ เจ้าทีมเยือนออกนำก่อนครับจากเดเลครับ ปรบมือเปาะแปะครับฝั่งของโยฮันครับ
Oh, what a cracking goal, but a cracking touch as well.
<laughs> ต้องชนะเท่านั้นครับ ถ้าอยากจะได้แชมป์ ไทยลีกครับต้องชนะเท่านั้นครับ
That's what made it for me. That's brilliant play all round.
เมืองทอง พลาดอีกไม่ได้แล้วครับ แม้จะแค่เสมอก็ไม่ควรเป็นอย่างยิ่งครับ เดเลก็เบิกสกอร์แรกให้กับเมืองทองครับทีมเยือนเรียบร้อยครับ ดูภาพช้ากันดีกว่าครับ ธีราธรบุญมาทันครับจ่ายเข้ากลางมาที่อีโฮแล้วมาที่เดเลเลยครับพลิกเข้าขวาแล้วยิงหนีมือไมเคิลฟาเคสการ์ดครับเสียบเสาเข้าไป ครึ่งแรกกำลังจะหมดเวลาแล้วครับเป็นบอลของทูแบงคอกครับออกไปทางด้านซ้ายครับหมดเวลาครึ่งแรกครับ
Referee brings the first half to a close.
เป็นฝั่ง ของทีมเยือนเจ้าเอ่อทีมเยือน เมืองอย่าง
There we are, as we go for half-time.
เมืองทองครับบุกมานำก่อน หนึ่งศูนย์ครับจะบอกว่าทีมเยือน
Grateful given the come in the first half.
เจ้าบ้าน คืออะไรว่าทีมเยือนเจ้าบ้าน
Has only been that one goal.
ไปดูครึ่งหลังกัน ดีกว่าครับ มาที่วานเดอร์หลุยวานเดอร์พลิกครับพลิกโอ้โหเมื่อกี้จะไปได้อยู่แล้วนะแต่
Muangthong United with
เขาโยกครับโยกปกเกล้าโยก
very impressive defensive record of late.
ดวลกับบูโน่กาโลจ่ายมาได้ด้วยวันเดอร์หลุยเข้าขวาเข้าขวาแล้วยิงติดอันตรายครับ ดังวันลำปัดออกไป อย่างเป็นบอลของทูแบงคอกครับปกเกล้าจ่ายออกซ้ายมาได้ครับ
How about a shot? Gets away from his opponents.
มานูเอลเฟเรรามานูเอลดวลกับทูริซองโดครับคืนหลัง
Oh, well played.
ไปแล้ว
He's taken that really cleanly.
เปิดยาวมาที่ศิวกร
He wasn't very far from making something happen by himself.
ตั้งได้ด้วย ครับมาที่
Lovely to see.
อีโฮครับ เดเลจะหลุดโอ้โหแต่ว่าจ่ายช้าไปครับช้า
The further he went, the more attention he attracted. There was just way too much pressure.
ไปแต่ว่าทัน ทันแล้ว
And the shot!
ยิงเรียบร้อยครับ
No mistake!
สองศูนย์ครับจากเดเลคนเดิมครับ
A two-goal cushion, and it's looking safe.
เรียบร้อยครับแบบ นี้ชัยชนะน่าจะใสแล้วครับ
And how about the timing of the pass and run?
ดูครับ ทำ ทางครับอีโฮทำทาง
They've worked it before, and no doubt they'll work it again.
อีโฮให้ เดเลทำทางครับแล้วจ่ายมาลูกนี้ทะลุเหมือนกันครับแปด้วยขวาหนีมือไมเคิลไฟเคสการ์ดเข้าไปครับ เป็นจังหวะสวนกลับของเมืองทองนะครับจ่ายมาลูกนี้ไม่ล้ำหน้าครับมานูเอลเบียอยู่ต่ำกว่าครับแล้ววิ่งไม่ทันด้วยครับ สกัดจังหวะสุดท้ายก็ช้าไปแล้วครับต่อย <laughs> สองศูนย์ ครับเมืองทอง ยังได้อยู่ไหมเนี่ยโอ้โหกระโดดจ่ายมาลูกนี้เป็นมานูเอลเฟเรล่าของทูแบงคอกครับกระชากกระชากแต่ว่าวัฒนามาแล้วเข้าขวาวานเดินหลุยโอ้โหเรื่องลูกนี้ต้องชมดังวันลำครับยิงจ่อๆครับไม่ผ่านมือดังวันลำจ่ายโอ้โหนิดเดียวครับแล้วหมดเวลาเลยครับอืมเป็น สองศูนย์ จากเดเลครับเมืองทองเก็บชัยชนะไป ก็ยังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์อย่างต่อเนื่องครับเมืองทองครับมาดูผลคู่อื่นบ้างว่าเป็นยังไงครับไหนดูท่าเรือสิเฮ้ยท่าเรือแพ้ราชบุรีครับโอ้ แบบนี้ไม่ต้องชิงถึงนัดสุดท้ายแล้วละมั้งเนี่ย เราจะเหลือเกมไทยลีกอีกสองนัดครับก็คือราชบุรีกับท่าเรือนี่แหละแต่ต้องเป็นคลิปหน้านะคลิปนี้ เนี่ยครับเป็นเมืองทองครับพลิกกลับมาแซงแล้วครับแล้วสามแต้มครับครั้งหน้าเราไปเจอราชบุรีก็จะพลาดไม่ได้เหมือนกันครับเพื่อการันตีกันการเป็นแชมป์นั่นเองครับและแล้วครับก็มาถึงนัดที่เรารอคอยกันในคลิปนี้ครับก็คือนัดที่จะรู้ว่าเราจะได้แชมป์ เอ เอฟ ซี Champions League ในฤดูกาลนี้หรือเปล่านั่นเองครับเมืองทองเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอัลนาสจากซาอุบ้างแล้วครับหลังจากที่เกมแรกในเลกแรกเนี่ยเราบุกไปเก็บชัยชนะมา หนึ่งศูนย์ ครับจากธีรศิลป์แดงดาครับวันนี้ก็จัดตัวผู้เล่นตามนั้นเลยครับชุดใหญ่ของเมืองทองสุดๆเหมือนกันกองหลังวันนี้เป็นพัชรพลอินทนีกับโอวันซอกยืนคู่กันครับเดี๋ยวไปดูกันในเกมนะครับว่า เราจะได้แชมป์ในเกม เอ เอฟ ซี Champions League ฤดูกาลนี้หรือเปล่า โอ้ บรรยากาศที่คุ้นเคยครับบรรยากาศที่สวยงามจริงๆครับสีแดงเต็มสนามสุดๆครับแล้วถ้วยนี้มาอยู่ที่นี่แล้วก็ไม่ต้องออกไปไหนแล้วนะอยู่ที่เมืองทองนี่เลยนะครับ สวยจริงๆอะเหมือนมากๆครับ เอ เอฟ ซี Champions League วันนี้ต้องชูถ้วยใช่ไหม วันนี้ต้องชูถ้วยครับต้องชูถ้วย เอ เอฟ ซี Champions League ครับ เราทำได้ดีกว่าแล้วครับในเลกแรกครับ หนึ่งศูนย์ จากธีรศิลป์ เล่นในบ้านวันนี้ต้องชนะให้ได้แล้วจะต้องทำให้ดีด้วยครับ โอ้ สำหรับนักเตะก็ ฟิตปึงปังครับกระตือรือร้นที่อยากจะลงเล่นมากครับ นี่ก็เป็นโหยอดนักเตะเหมือนกันครับสำหรับทีมจากซาอุครับ อัลนัส สวยงามจริงๆครับบรรยากาศแบบนี้ครับอยากเห็นจริงๆครับสำหรับในชีวิตจริงของเราครับ มีทีมไทยลีกสักทีมเนาะเข้าชิงแบบหลังจากที่เปลี่ยนเป็น เอ เอฟ ซี Champions League แล้วนี่ยังไม่มีเลยนะ ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่มีเหมือนกันนะ ใช่ไหมของเป็นธนาคารกรุงไทยป่ะหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ที่ได้แชมป์ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับแผนก็ยังเป็นแผนเดิมครับ สี่สามสาม ครับหน้าเป้าวันนี้เป็นเดเลครับทางซ้ายเป็นธีรศิลป์ทางขวาเป็นศิวกรเตียตระกูลครับฝั่งของอัลนัส แผนเป็นยังไงครับ
Cool, calm, and not become rampant with the fervour of the whole occasion.
แผนบอ กว่าเป็น สี่ห้าหนึ่ง ครับหรือว่า สี่ สองสามหนึ่ง
That has to play second fiddle
นั่นเองครับสำหรับอัลนัส
to the task at hand.
ก็น่าจะแน่นพอสมควรนะครับตรงกลางครับกินเยอะ <laughs> คนละแน่น บูโนกัลโลครับ วันนี้ชุดใหญ่จริงๆครับเมืองทอง เกมพร้อมครับเจ้าบ้านเขี่ยก่อนครับเดเล
Entertaining,
กระชากมาไม่ผ่านธีรศิลป์ครับ
fear of defeat can often dominate emotions, so don't be surprised if it gets nervy and tense.
ตันได้แต่ว่าบอลยัง เป็นของอัลนัสครับ โยกหลอกอยู่ โดนรุมรุมแล้วยังไปได้แล้วจะได้ฟาวด้วยนะ อ่า ได้ฟาวครับแล้วเล่นเร็วด้วยโอ้โหโคตรโหด
Rabat has got himself a free kick. Well, it's
คืนมาตรงกลางโอ้ดูการบุกเป็นพายุของอัลนัส ติด
It is early, but
ดวลอยู่กับโดครับทาง
the game hasn't yet sparked into life.
ด้านซ้ายของ เขาทางด้านขวาของเรา แทงต่อมาทางด้านซ้ายอีกทีครับโยกโยกเจอกับโดแล้วเปิดได้ด้วยครับเข้ามือประสิทธิ์ครับที่เด
Out to the left it goes.
เลครับไปที่
Astute piece of defending. Crowd appreciates good football all round there.
วัฒนา ยังได้อยู่ อ้าวกลายเป็นเราฟาวครับบอลก็บอลของเราครับ
Played the ball, that's a foul.
ไม่น่าเชื่อในดูลูกช้าภาพช้าดิ โอ้อย่างนี้ก็ฟาวเหรอจาน กรรมการจากตะวันออกวะเนี่ย <laughs> ก็อย่างที่รู้นะว่า เอ เอฟ ซี มันตั้งอยู่ที่ไหนนะ <laughs> เอ้พูดอย่างนี้ไม่ได้สิวะ <laughs> พูดอย่างนี้ไม่ได้พูดอย่างนี้ไม่ได้ มาดูครับไมคอนเปิดมา
Musa.
อ้าว
That's a free kick.
เนี่ย ฟาวอีกแล้วอ่ะมันไม่ให้พูดได้ไงอ่ะ
It was deliberate, it was cynical.
โอ้นิดหน่อยก็ฟาวอาจารย์
You have to understand the frustration of, of being denied a clear opportunity, but it had to be done.
เรามาบ่นโอบันซ็อกด้วย แล้วดูหน้ามันดิ หน้ามัน กรรมการแม่งหน้าแม่งไม่ยุติธรรมเลย
There could be trouble here.
<laughs> วันนี้ผมเป็นอะไรวะเนี่ย
Now the referee is keeping his cards in his pocket.
หน้าไม่ยุติธรรมเนี่ย บูลลี่วะเนี่ยผม <laughs> โอบันซ็อกบอกไม่ฟาวใช่ไม่ฟาวอาจารย์ แล้วฟรีคิกระยะอันตรายซะด้วยครับ คือเกมเนี่ยต้องบอกว่ารูปเกมของอัลนัสแม่งดูดีกว่า โกออน ครับโกออนที่ประสิทธิ์เนี่ยเฮ้ยถ้าไม่โกออนนี่เสียบสามเหลี่ยมเลยเนี่ย
He's gone for the shot. It's anyone's ball.
เฮ้ย
Oh, that is asking for trouble.
เกือบไป แล้วยิงอีกทีหนึ่งข้ามคานครับโอ้โหลูกฟรีคิกลูกเมื่อกี้ครับ ต้องชมประสิทธิ์ครับเมื่อกี้ถ้าไม่
Oh, that is rather wayward.
โกออนนะถ้าเกิดผมไม่เล่นผู้รักษาประตูนะโดน
Well, that's why we all say
ยิงเข้าสามเหลี่ยมแน่นอนครับ
decisions make.
แต่ก็ต้องชมประสิทธิ์ที่พอแบบขยับมาแล้วปัดได้จริงๆครับ ลูกนี้ก็ยิงออกไปเองครับ เฮ้ย ยังไงครับยังไม่มีคนเข้าไม่มีคนเข้าก็ล่างมาเรื่อยๆครับ เข้าขวาโยกโยกเข้าซ้าย
And here's Musa. He's had a go!
แล้วยิงลูกนี้ฉลับธีราธรไม่ทันครับเป็นลูกเตะมุมครับ มูซ่าครับของอัลนัส <laughs> ดูครับดูสเต็ปการเล่นของเขาแล้วยิงมาลูกนี้ติดก่อนครับติดพัชรพลครับแล้วก็ออกหลังไป เป็นลูกเตะมุมของอัลนาอัลนัสครับหมดเวลาครับ
There's the whistle. The first half of the final
เสมอกัน อยู่ ศูนย์ศูนย์ครับแต่ว่ารูปเกมเนี่ยเป็นของอัลนัสครับ
over. So neither team
สายแล้วยังไงโอ้โหไม่ฟาวด้วยครับโดตัดมาลูกนี้สวยมาก
Brushed off the ball there. He is not one readily to admit defeat.
มาที่ ศิวกรแล้ว เดเลจะหลุดครับเดเลทันหรือเปล่า
Don't be surprised if he tries that again.
บอลมัน เข้าทางเขาครับบอลมันเป็นเหลี่ยมของอัลนัสอ้าวแต่ว่าจ่ายพลาดครับโดเก็บได้โด มาที่ศิวกรก่อนครับแล้วทำทางโดอีกทีหนึ่งอู้จ่ายแล้ว
Here it comes.
<laughs> ไม่มีความพอดีกันเลยวะ อีโฮครับศิวกรขอบอลทำทางครับศิวกรเตตระกูลทันหรือเปล่าทันทันแล้วโอ้โหได้ฟาวล์ดิจานต้องได้
Options out wide. That's a foul in a dangerous area.
ครับเป็นลูก ฟรีคิกของเมืองทองครับ เกือบจะแปดสิบนาทีแล้วครับยังทำอะไรกันไม่ได้ครับยังศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับเอานัสก็เริ่มใจแป้วแล้วเหมือนกันครับ
There's little or no sympathy from the ref.
เริ่มจะหงุดหงิดแล้วครับเวลามันเหลือน้อยลงทุกทีครับตอนนี้เป็นฝั่งของเมืองทองที่เริ่มจะทำเกมขึ้นมาได้บ้างครับ วันนี้ก็ได้ฟรีคิกครับ
Will he be looking to play it square from here?
ธีรธรครับ รับสัมปทานยิงเลยดีไหม คิดว่ายิงเลยดีไหม
So he's plotting something before playing it in.
ยิงเลยก็ได้นะลองก็ได้ ธีราธรบุญมาทันครับยิงลูกฟรีไม่ต้อง <laughs> ยิงเลยอะไรวะ
Disappointing finish in the end.
เฮ้ย
The tariff was high on that.
เปิดเถอะถ้ายิงขนาดนี้
We can forget may see them through.
ตรงกลางเพื่อนมีนะเนี่ยจ่าย
Just a few moments from glory.
แทงมาลูกนี้ได้ด้วยครับ โดโดมาตรงกลางแต่ว่าได้มงโอ้โห เป็นลูกหวาดเสียว
Oh, not the best of headers.
ครับของอัลนัสอีกหนึ่งลูกครับแต่ก็ยังไม่ได้ประตูครับดูการเข้าทำของอัลนัสครับออกทางด้านซ้ายของเขาครับโดเข้าไปชะลอบอลแต่ว่าเปิดโค้งๆมาเนี่ยได้มงครับแต่ว่ามงไม่ตรงกรอบเองครับออกหลังไป เมืองทองจำเป็นต้องเปลี่ยนถึงสามคนครับเนื่องจากว่าสตามิน่าหมดแล้วครับต้องเอาทริสซองโดที่เล่นได้ดีมากๆในนัดนี้ออกไปครับวิ่งไม่ไหวแล้วครับโด
Well, no question as to who's winning the battle in midfield at the moment.
ไม่ได้ ครับแต่โดนเคลียร์ ออกมาเป็นบอลของใครเป็นบอลของอัลนัสครับ
Some very impressive pressing from Glacier.
สุพรสุ พรมาแทนโด
Musa.
แล้วบอลบอลบอลเข้ามือครับโอ้โห
Well, it remains to be seen whether they can come up with that.
อันตรายครับ
Battles to win it back.
บอลโอ้โหแล้วทดเวลาสามนาทีเป็นบอลของอัลนัสซะด้วยครับเล่นยังไงโยกครับคล้อง
Driving on, he could shoot here.
คล้องหนึ่ง ทีเข้ากลางมากลางมาแล้วยิงโอ้ โดนจนได้ครับ โอ้โหถ้าเสมอแบบนี้ต้องต่อเวลานะเนี่ยครับ
Battle back. That's how you play on the counter.
โอ้ทดโอ้โหเก้าสิบนาทีที่ยันมาได้
Quick, decisive,
ครับมาโดนลูกนี้ครับ
ruthless with the finish. I thought it was a stunning, stunning breakaway.
โอ้โหครับเมืองทอง เจ็บใจจริงๆครับเกือบจะได้แชมป์อยู่แล้วครับ มันยังไงครับเนี่ย แล้วดูครับโยกโยกมาแล้วยิงโอ้โหว่างๆเลยครับเป็นช่องที่ทริสซองโดออกไปครับเป็นสุพรที่ลงมาแทนแล้วโดนโยกลูกนี้ครับหลุดเลยครับ หลุดแล้วจ่ายเข้ากลางมากับตันทีมของเขาครับยิงดีเหลือเกินครับ โอ้โห เสมอหนึ่งหนึ่งครับนี่เท่ากันหมดแล้วทุกอย่างเท่ากันหมดแล้วประตูทีมเยือนก็เท่ากันครับ ต้องกลับมาว่ากันใหม่ครับ เหลืออีกสองนาทีครับ
One United, all things level on aggregate.
ให้เราไปครับแล้วยกมาให้กับเดเล ยกมา
The ball needed to be better there, it's a wasted chance.
หมดเวลาครับเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ต้องต่อเวลาพิเศษครับ
All square after ninety minutes, there will be extra time.
โอ้ โหเกม อะไรครับ เนี่ย
Well, it's only
มาดูช่วงเวลา extra time ครับเป็นเมืองทองเขี่ยก่อนครับเจ้าบ้าน มาที่บูโนกา โลแล้ววิ่งเลยครับเอานัสบูโนกาโลได้ครับธีรศิลป์ว่างอยู่
And we're underway. Muangthong United needed an equaliser late on.
เดเลธีรศิลป์จ่ายมา ที่เดเลครับแล้วแทงต่อมาบู
They have to do it all again.
โนกาโลบูโน่เข้าสายแล้วยิงเรียบร้อยครับเอ้า
Do they have what it takes?
มันต้องอย่างนี้เลยวะ กลับมาแซงอีกครั้งครับเมืองทองจากบูโนกาโลครับเพิ่งเขี่ยกลางมาเท่านั้นครับ ต้องอย่างนี้ครับโดดตัวลอยเหมือนกันครับ
Beautifully dispatched. There was no reaching that.
โอ้นี่ถ้าเราได้ลูกนี้มาตั้งแต่แรกนี่ไม่ต้องกดดันขนาด
Well, I think two keepers would have had a hard time keeping that one out, let alone one.
นี้เลยนะครับ กระโดดกอดกันกลมครับกับแฟนบอลครับบูโนกาโล
It was real venom in the strike and, and clear composure from the placement.
ดูครับตรงกลางครับยกออกมาที่ธีรศิลป์แล้วจ่ายเข้ามาที่เดเลครับแล้วว่างเลยครับลูกนี้เขาพลาดเองครับ คือเขาใช้การบีบบอลเร็วครับแดนหน้าแล้ววิ่งไปแดนหน้าทุกคนเลยครับฝั่งของอัลนาสทำให้ตรงข้างหลังเนี่ยมันมีช่องครับ แล้วบูโนกาโลก็ยิงดีครับลูกนี้ไม่พลาดครับ ยิงด้วยซ้ายครับเท้าซ้ายของบูโนกาโลครับเรียบร้อยครับกระทุ้งเข้าไปครับ ไปที่อดิศักดิ์แล้วมาที่เดเลเข้าขวาขวาแล้วยิงตรงนี้บอลชันแลบเข้ามือครับ ต้องหมดเวลาแล้วล่ะ ไปว่ากันต่อครึ่งหลังครับ ธีรศิลป์ขอให้เดเลทำทางจ่ายมาที่เดเลครับทันเดเลทันเข้าซ้ายซ้ายแล้วยิงยิงโอ้โหชนเสาครับเข้าขวาแต่ว่ายัง
Can he deliver?
ได้อยู่ที่ธีรศิลป์แดงดา ธีรธรดีกว่าครับเปิดแม่นๆของธีรธรเปิดโอ้โหติดครับได้ทุ่มอยู่ครับ ให้เราไปมาที่เดเลครับทางซ้ายนะว่างครับ ว่างจิ้มต่อมาต่อ ไปต่อได้ครับแล้วจ่ายต่อมาอดิศักดิ์ไกรสอนเข้าซ้ายซ้ายแล้วยิงโอ้โหยังปัดได้ครับแล้วยกทีมบูโนกาโลตรงโตโอ้โห
A real chance,
ประตูโล่งๆ ครับหักเยอะไปหน่อยครับ
a real let-off.
โอ้อดิศักดิ์ไกรสอน คือเป็นผมเนี่ยที่แบบหักเยอะไปหน่อยลูกนี้ยิงด้วยซ้ายเนี่ยโอ้โหผู้รักษาประตูเขายังเอาอยู่ครับตบกลับเข้ามาประตูโล่งๆครับดันหักเยอะไปครับ ยิงออกไปอย่างน่าเหลือเชื่อครับ อีกแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นครับฝันกำลังจะเป็นจริงอ้าวหมดเวลาเลยครับกรรมการไม่ทดเวลาบาดเจ็บใดๆทั้งสิ้นครับ
Simply,
จบแล้วครับนายครับมันจบแล้วครับ
day was their day,
นาย
a day for them and their fans.
อีกหนึ่งแชมป์ครับ เอ เอฟ ซี Champions League ครับอยู่ในมือเราเรียบร้อยครับ สุดยอดครับ สุดยอด
To centre stage are the central characters,
จริงๆครับ นี่น่าจะเป็นผู้เล่นแบบมีชื่อเสียงของซา อุเขาแน่เลย
individuals who, as a team, blended into champions.
ใช่ไหม เขามีสแกนหน้าจริง ด้วย
This is their moment.
ประสิทธิ์พดุงโชคครับผู้รักษาประตูวันนี้ อ่า <laughs> ยกโจฮันครับกันหน่อยครับเมืองทองครับ ยกแล้วก็ทุ่มนะครับ ยก ยกแล้วก็โยนดิยกแล้วทุ่มทำไมล่ะ โอ้เดี๋ยวดูรับแชมป์กันดีกว่าครับ ไม่มีผู้เล่นเมืองทองมาปลอบใจหน่อยเหรอไม่มีครับสนใจแค่กำลังดีใจกันอยู่ครับ <laughs> ขอบคุณแฟนๆกันหน่อยครับที่ยังหนาแน่นเป็นแฟนพี่ชายครับ โดยไม่มีแหนงไหน อะไรเนี่ย <laughs> โอ้ดูครับโอ้ โอ้ฉากนี้มันโอ้ฉากนี้มันในชีวิตจริงเมื่อจะมีไหมเนี่ยในชีวิตจริงเมื่อไหร่จะมีครับฉากแบบนี้ครับ ธีรศิลป์แดงดาครับชูถ้วยแล้วครับให้เมืองทองครับ โอ้กัปตันมุ้ยครับยังอยู่กับเมืองทองครับฤดูกาลนี้ในเกมนี้ของเรา เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกครับถ้วยอันสวยงาม อยู่ในมือเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอีกหนึ่งแชมป์ครับ โอ้สุดยอดครับสุดยอดจริงๆผมอยากจะเอาภาพนี้ทำหน้าปกมากเลยครับ มันสวยจริงๆครับมันสวยจริงๆ ก็จบไปครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องบอกว่าเป็นอันว่าเมืองทองทำได้ครับ เก็บแชมป์ที่สองและเป็นแชมป์ที่ยิ่งใหญ่มากๆครับให้เมืองทองเป็นที่เรียบร้อยครับนั่นก็คือแชมป์ เอ เอฟ ซี Champions League นั่นเองครับเอาชนะทีมอัลนัสจากซาอุดิอาระเบียไปได้ครับ แล้วก็คลิปนี้คงตัดจบเท่านี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเจอกับไทยลีกสองนัดแล้วก็จะรู้เลยว่าเราจะได้แชมป์ไทยลีกหรือเปล่าครับสำหรับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะสนุกนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมติดตามกันเรื่อยๆนะครับยังไงก็มาแน่นอนครับเดี๋ยวมีคอนเทนต์ใหม่ๆมาเรื่อยๆครับเดี๋ยวจบฤดูกาลนี้ก็อาจจะเริ่มพี่ชัยต่อนะครับหลังจากที่ทิ้งหายไปนานครับสำหรับพี่ชัยอย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับผ่านช่วงเวลาแบบนี้ไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า